เอาเลยครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมมา ถึงเวลาแล้วครับเก็บเพชรครบแล้วตามสัญญาเอามาตอนแรกว่าจะเก็บไปเปิดใน live stream ครั้งหน้าแต่แบบไม่ได้แล้วเปิดเลยแล้วกันกูคือไม่อยากลุ้นอะไรแล้วอ่ะมันไม่ได้ก็ไม่ได้คือไม่ได้ก็คือจบไปเลยนะครับมาถือว่าเป็นการเปิดครั้งสุดท้ายแหละคือต่อให้ part สองมาผมก็คิดว่าคง ไม่มีตัวอะไรที่มันจะเท่ไปกว่าโกคูฟีโกคูกับฟรีเซอร์แล้วเพราะว่าผมคิดว่าหลังจากนี้ก็คงเป็นแค่แบบ part สองง่อยๆแล้วคงไม่มีอะไรอ่ะก็คือดองเพชรยาวไปรอโกติต้าเลยนะครับมาเดี๋ยวนี้เราจะมาเปิดกันให้มันแบบจบๆไปเลยนะครับได้เปิดได้สองครั้งนะ multi ฟรีหนึ่งครั้งก่อนที่จะเปิดนะผมทำการ ขอเปิดตั๋วโกคูก่อนแล้วกันเนาะทั้งยี่สิบใบเนี่ยแบบล้างดวงก่อนขอล้างดวงก่อนเด้อ มาขอล้างดวงก่อน เฮ้ย เฮ้ย ไม่นะ อย่าบอกนะดวงมาอยู่กับเนี้ยชิหายแล้วถ้าดวงมานี่จบเลยนะอย่าอย่านะ เสียว <laughs> กูเสียว กูเสียวเหลือเกิน นี่ไง เอ เอส อาร์ ไปครับโอ้โหได้ตัวนี้เอาไปทำดาวลุงแล้วไปเปิดยับยับไปครับ อย่างน้อยก็ล้างดวงขัดดวง ขัดดวงเขาขัดดวง ขอขัดดวงสัก สักสองทีนะขอขัดดวงสักสองทีพอ เออ พอแล้วเฮ้ยโอ้โห มาวะเอาวะมา กูขัดดวงพอแล้ว โกคูเท่านั้นครับกูอยากได้มากเลยว่าทีม ทีมนาแม็กซาก้าของผมมันจะได้ครบเว้ยตอนนี้ขาดมึงคนเดียวเนี่ย มาทีเถอะมาทีเถอะ แม่งขาดเองอยู่คนเดียวนะครับผมทีมนาแม็กซาก้าของผมมันจะได้ครบยังไงล่ะเพื่อนมา สองมันติสุดท้ายของโลกครับ <laughs> เฮ้ยอูเบต้าโกฮังอืม เฮ้ย เฮ้ย โอ้อันนี้คือลุ้น ลุ้นหน้าตู้ว่าจะเป็นตัวอะไร อืมแล้วมีเยอะด้วยอ่ะ มีเยอะด้วยอ่ะ เอ้ย มาลุ้นนะครับเพื่อนๆลุ้นนะครับ ลุ้นนะครับผม เฮ้ยใช่ไหม โอ้ จบแล้วครับผมอะไรกันเนี่ยโอ้ จบครับหน้าตู้เป็นโกคูเด็กนะครับแถมโกฮังมาอีกตัวหนึ่งนะครับ โอ้โห จบเลยครับ เฮ้ย <laughs> มันตีสุดท้ายแล้วคือว่าโอ้ยโกคูก็ไม่ออกเนาะ ตายครับอืม มาสิ <laughs> มาหน่อยสิ ครั้งสุดท้ายที่ฉันจะเปิดนายแล้วนะ ถ้านายไม่มาแล้วก็ฉันจะขอลาก่อนแล้ว โอ้โห จบครับ อย่างนี้คือบินมามั่วนะฮะ จบแล้วครับ โอ้ เป็นการจบการเปิดทางด้านของโกคูเรียบร้อยครับ <laughs> น่าจะเกลือเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เรียบร้อยครับ จบแล้วครับผม <laughs> โอเคนะครับ ไม่เป็นไรครับ ไม่ได้ก็ไม่ได้เก็บไปแลกตอนเฉลิมฉลองครบรอบเจ็ดปีก็ได้นะครับผม เพราะว่าผมมาเพชร เพชรสีแดงน่าจะพอแล้วนะ เออ เพชรสีแดงน่าจะพอแล้วนะครับผม ก็ดีนะ คือมันทำให้เรามีเป้าหมายในการที่จะเอาไปแลกเพชรแดงนะครับ นี่ครับ Red Dragon Stone เอ้ย Red Coin มันกูมั่วมาแล้วเนี่ย นี่นะครับผม ผมได้ทั้งหมด ห้าร้อยยี่สิบหก เม็ดแล้วนะครับ ก็ แอล อาร์ ใช่ไหม ตัวละคร แอล อาร์ ทุกตัวนะครับ จะราคาอยู่ที่ ห้าร้อย นะครับ ผมก็คงจะเก็บไปแลกโกคูแน่นอนนะครับ เพราะผมต้องการที่จะทำทีมนาแม็กซาก้าให้มันครบทีม เพราะว่าต้องบอกเลยว่าเซิร์ฟ global อันเนี้ยทีมนาแม็กซาก้าผมค่อนข้างที่จะ full มากๆนะครับ ก็โอเค ไม่ได้ไม่เป็นไรเพื่อน ไม่ได้เป็นไร ไม่ได้เป็นไร กัดฟันนะครับผม โอเคนะครับผมก็ตามนั้นครับผม <laughs> นะครับผมเรียบร้อยไปแล้วนะครับ ก็ขอให้ทุกคนที่เปิดกำลังเปิดอยู่ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับผมเนาะก็เอาไว้พบกันโอกาสหน้าใน live stream สดครั้งหน้าแล้วกันนะครับผมชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม